ถ้าพูดถึงเพลงสืบ นาคะเสถียรก็พูดไปแล้ว ปีที่เริ่มต้นเขียนน่าจะเป็นปีที่สิบสองถ้าจำไม่ผิดนะครับ สิบสองของการจากไป จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ ครบจะครบรอบสิบสองปีอีกแล้วก็หมายถึงยี่สิบสี่ปีการจากไปของสืบ นาคะเสถียร คือ เขียนขึ้นใน วาระที่จะต้องมีงาน ระลึกคุณสืบ นาคะเสถียรในปีที่สิบสองนั่นแหละก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้น เดี๋ยวถ้าถามว่าทำไมถึงเขียนก็คงจะตอบ ตอบได้ไม่ยากนะครับในการที่จะเขียน เพลงถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะเขียนขึ้นมาได้ง่ายๆโดยไม่มี จุดบันดาลใจนะครับ ต้องมีแรงดลใจ สำหรับสืบ นาคะเสถียรแรงดลใจ ที่เกิดขึ้นกับผมมากมายหลายอย่าง สืบ นาคะเสถียรฆ่าตัวตายนั้นมีผลสะเทือน อย่างมาก มีแรงมีผลสะเทือน ในสังคมอย่างกว้างขวางนะครับ ถ้าดูผิวเผินก็เป็นการฆ่าตัวตายธรรมดา สำหรับข้าราชการ คนหนึ่งนะครับแต่ถ้าดูเรื่องราวให้ลึกซึ้ง สืบ นาคะเสถียรในจุดประกายการอนุรักษ์ให้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด การจากไปของคุณสืบ นาคะเสถียร จากผลงานที่ปรากฏ นะครับจากข่าวคราวที่ได้รับอย่างต่อเนื่องจากสื่อต่างๆ ก็ทำให้คน ถอยหลังว่างั้นเถอะ ถดถอยความคิด ที่จะทำลายป่า ทำลายสัตว์ ล่าสัตว์ ค่านิยมเหล่านี้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ ในเรื่องของการ อนุรักษ์ การดูแลผืนป่าต่างๆนานาก็มีผลสะเทือนมาจากคุณสืบทั้งหมดเลย นะครับก็อย่างที่ผมพูดหลังจากคุณสืบ นาคะเสถียรตายเรารู้สึกว่า น่าจะมีผู้สืบ สืบต่อเจตนารมณ์ อันอันกล้าหาญของเขา ก็คงไม่เฉพาะเพียงผมคนเดียวเท่านั้นผมว่ามันเป็นขบวนการเลย เป็นกระแสการตื่นตัวของสังคมทั้งสังคมค่านิยมต่างๆได้เปลี่ยนไป อย่างน้อยก็เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานปัจจุบันนี้นะฮะก็ มีความเข้าใจเรื่องการอนุรักษ์มากกว่ารุ่นผม